สวัสดี เอฟ ซี หักแพงกันเมื่อสุขุสุขคนเด้อบ่ว่าพังไทยพังลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้อมมานาอีกแล้วเนาะพ่อน้องอ้อมในมื้อนี้กะน้องอ้อมจะพาพ่อแม่ป้าลงไปหา หน่อไม้เนาะไป ไปหาหน่อไม้กับเขาน้องอ้ำกับน้องตุ๊กน้องติ๊กเนาะ ไปให้น้องอ้ำไปชวนเอาน้องตุ๊กน้องติ๊กไปหาหน่อไม้เนาะก็บ่ได้ไปหาอยู่ในหลุมเนาะผมไปหาทางผู้บัวจะมีหรือบ่เนาะก็อยากกินแกงหน่อไม้เนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย อ้าก็บ่ได้กินเฮิงเลยเว้ยน้องอ้อมไปหามื้อนั้นก็ได้บ่พอฮอดแกงจำนวนน้อยๆเดียวนึงก็กินบ่อิ่ม <laughs> เราจะไปหาอีกบ่ว่าจะได้หรือบ่แต่ว่าบาดนี้น้องอ้อมจะบ่เอาเนาะ หน่อไม้อันโตเป็นเหลืองๆหานาพ่อแม่ป้าลุงเอิ้นหน่อไม้ก็เหลืองๆหาเนาะน้องอ้อมก็จะบ่เอา แต่ว่า จะเอาแต่หน่อไม้สังไพเนาะแล้วก็น้องอ้อมก็จะชวนน้องตุ๊กน้องติ๊กไปเนาะชวนน้องตุ๊กน้องติ๊กไปแต่ว่าอ้อมก็มี ผู้ใหญ่เพิ่นผากผู้นัดมาให้น้องตุ๊กน้องติ๊กเนาะแบบผากเงินมาให้แหละเนาะผากเงินมาให้เพิ่นก็ผากมาให้บ่หลายเนาะเพราะว่าน้องอ้อม เออเพิ่นผากมาให้ก็ผู้ละทีนี้เนาะเพิ่นให้ผู้ละห้าสิบพันเนาะน้องตุ๊กกับน้องติ๊กเนี่ยเดี๋ยวน้องอ้อมจะเดินเพิ่นมาถ่ายคลิปนำเลยเนาะไปหาหน่อไม้แล้วก็ถ่ายหาหน่อไม้จบแล้วน้องอ้อมหาหน่อไม้กลับมาแล้วน้องอ้อมก็จึงได้เอาเงินให้เพิ่นเนาะน้องอ้อมก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องตุ๊กนะฝากมาให้จำนี่ก็ขอให้คืนพอไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุเนาะเพิ่นก็ฝากมาให้ เป็นเทื่อที่สองแล้วเนาะก็น้องอ้อมก็บ่มีเวลาเขาไปหาให้เพิ่นอยู่เฮือนเนาะก็จะเอิ้นเพิ่นมาถ่ายคลิปแบบไปหาอยู่หากินแบบนี้แล้วก็จึงเอาให้เพิ่นมาสุดท้ายแล้วพ่อแม่ไปลงเอยก็สำนี้ก็ถือว่าหลายเติบเนาะสำหรับเด็กน้อยเนาะกับเด็กน้อยเพิ่นก็ซื้อได้หลายมือเติบนั่นแหละเนาะหาสิพันแต่ว่าคันว่าไปซื้อแบบเป็นของอยู่ของกินนี่บ่คุ้มพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย คันซื้อเป็นแบบคันซื้อเป็นของกินแบบไปสั่งนี่ฮะมื้อเดียวเบิดเนาะคันเป็นแบบขนมขนมเด็กน้อยเขาซื้อขนมขนมนี่กินได้หลายมื้อคันน้องอ้อมนี่ ไปโรงเรียนได้เงินมื้อละสิบพันเนาะก็หามื้อกอาทิตย์หนึ่งแล้วนี่ค่ะไปโรงเรียน หาสิบพันนี่เนาะคันว่า ประหยัดได้แบบว่าไปเอาเงินไปมื้อละสิบพันเนาะแต่ว่ามันบ่ได้พ่อแม่ป้าลุงเอ้ยขนมกะห่อละสองสามพันอยู่โรงเรียนนะกะมันได้อยู่มื้อละสิบพันแต่ว่าบางทีถ้าเติมน้ำมัน เติมน้ำมันเทื่อละ สามสี่สิบพู้นเนาะมันก็บ่คุ้มแน่น้องอ้อมก็จะพาพ่อแม่ป้าลุงไปหาหน่อไม้นำน้องอ้อมเนาะไปเบิ่งว่าจะได้หรือบ่เนาะพ่อแม่ป้าลุงก็บ่ได้ไปหาถึงแล้วเนาะอยู่ทางผู้บ่อนกอกล้วยหลายๆพู้นเลยเนาะเดี๋ยวน้องอ้อมจะไปเอิ้นน้องตุ๊กน้องติ๊กไปหานำเนาะก็ไปกันเลย พาบ่เนี่ยก็ลมแห้งแห้งเนาะแล้วก็จะพากันย่างไปหาหน่อไม้เนาะบ่ได้ขี่รถไปดอกนี่ใกล้ๆนี่ก็บ่ได้ไกลบ่ได้เนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย นี่ก็ไปนำน้องอ้ำแล้วก็น้องตุ๊กน้องติ๊กเนาะแล้วก็น้องอ้อมนะ แล้วก็นี่ ตัวนี้นะไปนำทุกที่จริง ๆ นะ มาน้อยน้องอ้อมนะก็บ่ได้น้อยละ มาเลี้ยงตั้งแต่เฮิงเลยเนาะ คันพ่อแม่ป้าลุงจือได้ติดตามน้องอ้อมแต่แรกก็จะฮู้เนาะว่าน้องอ้อมมาแต่ไสมาตัวนี้ ใครฮู้กะ ใครที่ฮู้กะเม่นบอกน้องอ้อมนำแน่ว่ามาตัวนี้น้องอ้อมเอามาแต่ไสเนาะ <laughs> ก็ใหญ่แล้วตอนนี้ เกือบบ่เกือบบ่รอดเนาะตอนน้องอ้อมไปไทยมาน้องอ้อมนะเกือบเกือบบ่รอดเนาะเกือบตุย <laughs> น้องอ้อมไปไทยสามมื้อสี่มื้อกลับมาเกือบตุยเนาะมันโซ่พ่อแม่ป้าลุงเอ้ยป้าคำเราบ่ได้ยินเสียงแฮงน้องอ้อมก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเพราะว่ามื้อนี้ลมแฮง แฮงจนเว้าสิเว้าดังส่ำใดก็แทบสิบ่ได้ยินพุ่นแหละพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยไม่น้องอ้อมก็ขนาดลมแฮงก็ค่อนข้างจะบ่ได้ยินเนาะตอนนี้ก็กำลังย่างไปหาหน่อไม้ได้ฮอดป่าหน่อไม้น้องอ้อมจะให้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งเนาะมาลุ้นว่าจะได้หรือบ่นี่ก็มาฮอด ป่าหน่อไม้แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะได้หรือบ่หยุดก่อนน้องตุ๊กน้องติ๊ก อามาทักทายสบายดี เอฟ ซี เอก่อนแป๊บนึงอ่าสบายดี โอ้เอื้อจะอยู่เฮือนบ่มื้อนี้
อยู่
โอ้เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่
บ่ ตอบเพิ่นเพิ่นหาลังมา
โอ้เพิ่นหากำลังมา โอ้เดี๋ยวมาเบิ่งว่าจะได้หรือบ่ โอ้ สำหรับบ่ได้ก็บ่ได้แกงบ่ได้กินอีกแล้ว มื้อนั้นก็ได้แต่น้อยเดียวนึง อุตส่าห์หักอันหน่อไม้เหลืองๆนั่น กินบ่ได้ <laughs> ขมแห้ง นี่แหละเนาะมาหา มาหน่อไม้สังไผ่ อู้ว่าจะได้กินหรือบ่น้องตุ๊กน้องติ๊กเอ้ย
มีอยู่บ้าง
เออมันจะมีอยู่บ่
ยันทางแต่
มึงเจ้าไปเฮ็ดหยังซะซุมื้อนี้น้องตุ๊กน้องติ๊กน้องติ๊ก
แต่
มันจะอยู่เฮือนบ่
แต่อยู่เฮือนกันกันบ่มีเวียกนะมาหลีน้องเอ้ยอ้อม
โอ้ ข่อยไกลไปก็เห็นอ้ายพี่อ้ายเจ้าเฮ็ดเตาบ่
โดยเห็ดแดวแดวเดี๋ยวดิ
เพิ่นเพิ่นเอาไม้มาแต่ไสลงเตาซะ
ไป ไป
เอาไม้เป็นบ่หรือเอาไม้ตาย
ไป เอาไว้ตาย
อ๋อเอาไม้ตายโอ้ยมันจะกล้าอยู่บ่
ไปจ้า
โอ้น้องอ้อมเห็นนะประมาณได้อยู่ประมาณหาสอบนี่แหละมันก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ เพิ่นเฮ็ดกับไผแน่นะเฮ็ดผู้เดียวบ่
แต่อามอาวทำ
อ๋อ
น้องนี่ได้เปิดไปด้วยว่าค่ะเปิดเพิ่นเห็ดขาเพิ่นว่าอยู่
เฮ็ดขาย
แรงยินเท่าใดมาแบ่งกัน
โอ้เจ้าก็บ่บอกเราเฮ็ดใหญ่ๆโลด <laughs> จากนั้นมันจะได้จักสอบมันหาสอบหนึงเนาะ ซ้ำกับของอันนั้นเลยเดี๋ยวน้องออมจะพาพ่อแม่ไปลงไปหาหน่อไม้ไปไปย่างกู
คือมาหาทำไมเดี๋ยวออกมัน
เห็นอยู่บ่น้องตุ๊ก ฮะ กูคุดอยู่จอกป้าลมแห้งไปตายานใช่วะ คือลมแห้งไปตายาน อันนั้นใช่วะ ลมแห้งลมหัวลมออกเป็นตายานเนาะน้องออมก็ลืมไปหัวลมออกพากันมาหาหน่อไม้ในป่าในดงโอ้โห เห็นอยู่บ่น้องตุ๊ก โอ้ หัวมีเนาะ หน่อไม้กะ
มันบ้ามัน
หาได้หาแนงหนึ่งค่ะเออนั่นน้องติ๊กเห็นดิฮะเห็นแล้วอ้าว พูดคันเจ้าหาเห็นจะพากันเอามือแกงมานี่ อือคุณน้าเดี๋ยวน้องออมจะพาคุณแม่ไปลงไปหาทางคุณ โอ้โอ้ นี่เนาะน้องไม้ทางน้องอ้อมเอาเมื่อมือนั้นละกินบ่ได้ เพราะว่าคุณแม่ว่าเพิ่นบ่กินเนาะ เออน้องอ้อมก็เคยเห็นเขากินอยู่แต่ว่าก็ กินได้อยู่เนาะแต่ว่ามันจะขมเนาะเราต้องต้มหลายๆเทื่อ น้องไม้แสนคำเนาะชื่อของมัน อืม มันก็จะมีกอลำสีเขียวลำสีเหลืองคักแน่เนาะผสมประสานกันไป อ่ะหามึงดูฮะ น้องติ๊ก มีอยู่บ่ มีให้ได้แกงอยู่บ่ฮะ โอ้สุดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางกู กล้วยบ่มีบ่เนาะ อืมเบิ่งเบิ่งนี่ก็ลมแห้งแห้งเนาะลมแห้งไปพากันมาบุป่าก็ไม่ปลาลุงเอ้ยน้องอ้อมก็ลืมไปเนาะหัวลมออกพากันมาบุป่าเฮ็ดได้มาฮอดแหละฮะ ฮะ ป้าน้องอ้อมก็พากันปบรถเนาะพ่อแม่ปลาลุงเอ้ยกับน้องตุ๊กน้องติ๊กน้องอ้ำผู้เนาะผู้เห็นก่อนหมู่ก็คือน้องอ้ำเนาะพาหมู่แล่นน้องอ้อมแล่นตามน้ำแล้วว่าเพิ่นเห็นเพียงก่อบัดเบิ่งบัดยุดยุดเบิ่งบัดเห็นรถน้องอ้ำว่า รถบ่เคยฮู้เนาะเพิ่นบ่ฮู้ว่ามาแต่ไสบ่ฮู้เนาะอ้อมก็บ่ฮู้คือกันว่ารถนี่มาแต่ไสเด้น้องอ้อมจะให้เบิ่งเนาะเป็นคันสีดำน้องอ้อมก็บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นเขามาทางพี่จักเทื่อเนาะน้องตุ๊ก น้องอ้ำพาแล่น รถพากันย่านเนาะน้องอ้ำกับน้องอ้ำก็เห็นแล้วก็พากันแล่นว่าสู้แล่นแล่นแล่นว่า น้องอ้ำว่าญาติพี่รถจับเด็กน้อยว่ะ บ่เคยเห็นน้องอ้ำว่าญาติอยู่ใกล้กันนะเนาะ อืมโหน้องอ้ำพากันมาเล่นยุดในนี่ก่อนพวกเขาเจาะใน อัน อันนี้ฮะ ไปปลาลูกเห็นบ่ มันก็สีดำๆอันนี้อันนี้ดิ จอดอยู่พูนโหอยู่กา ก่อนเอาไม้พูดฮะได้รถนะ อ้อมก็พูดว่าเป็นรถไผเนาะ พาน้องอ้อมกะ ยืนหาหน่อไม้อยู่กำลังหาหน่อไม้กับน้องตุ๊กน้องติ๊กเนาะ พักกล้องได้ค่าหนึ่งได้น้องอ้ำอ้อมได้ยินเสียงน้องอ้ำได้ยินเสียงเนาะน้องน้องอ้ำว่าอ้อมอ้อม จักรถไผแหละขี่มาทางเฮาว่ะ น้องอ้ำก็ พากันแล่นว่าเด้น้องอ้ำแล่นนะแม่เฮ้ยเฮ้ยหันดิหันดิเอาขึ้นรถแล้ว <laughs> เดี๋ยวอยู่ในเขาไปก่อนเนาะน้องอ้อมกับน้องๆที่พากันไปหาหน่อไม้เนาะบ่ฮู้ว่ารถไผ อ้อมก็บ่เคยเห็นเขามาทางนี้จักเทื่อกะ น้องอามก็พากันว่ารู้สึกย้านน้องอามย้านเป็นรถแบบคนจับเด็กน้อยเพิ่นว่าเพิ่นก็พากันพากันแล่นก่อนว่าแล่นไว้ก่อนเนาะก็หาหน่อไม้กำลังนั่งหาหน่อไม้ได้ยินเสียงคอกแคกคอกแคกเนาะกำลังหาหน่อไม้ได้ยินเสียงรถมาเบิ่นเบิ่นอยู่อ้ามว่ารถรถอ้อม หาเห็นรถจักรถไผแล่นน้องอามว่า
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย เออเดี๋ยวๆกำลังสิไปเนาะบ่รู้ว่ารถไผ
เอาเอา มูมู มูลงถอยหลัง
เขาจะถอยหลัง เออน้องติ๊กแล่นมาพี่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวไปเร็วไปเร็ว เช็ครถไฟแล้วน้องกับบูฮูแถว ผู้น้องผู้เลนออกไปแล้วรถนะ น้องกับบูฮูว่าเป็นรถไฟเนาะ
ไม่เคย
เขามาจอดในนี่เฮิงเติบเนาะน้องอ้อมกับน้องอ้ำกับพากันแล่นก่อนเจ้าย่านจะวนน้องอ้ำเป็นยังคือย่านว่าพาพาพาหมู่แล่นแล้วก็หมู่ก็คิดว่าเพิ่นเห็นงูเห็นพี่สังเนาะพากันแล่นผู้ใดออกไปแล้วพูด ว้าวนะบ่ฮู้ว่าเขามาหยังเนาะแล้วก็จะพากันไปหาหน่อไม้อีกวันนี้ไปน้องอ้ำ ไปเบิ่งว่าเขามาเห็นหยังในบ่อนนั้นเนาะ
กล้าไปแหละเปิ่นว่า
<laughs> ไปอ้ำ <laughs> โอ
เห็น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 ้เห็นเห็น
ยสิบ่ได้คลิปมื้อนี้แล้วเนาะก็
จ้ะ
เห็น มีประมาณสองคนนี่แหละในรถนะ
เห็นเห็นเห็นคนหนึ่งลง
เขา เออ เขามาเพียงกับโหเนาะน้องอ้อมกาบ่
มาสองคนได้คนในรถ
บ่ค่อยเห็นเขามาจากเถื่อทางนี้กันน้องอ้ำกันรู้สึกยานเนาะน้องอ้ำมา เดี๋ยวไปหาหน่อไม้คือเก่าเนาะบาทนี่ อู้หัว หมักปีแอมตัดเอาเบิ่งหั่นล่ะ
มะกล้วย
เอาแต่หมักปีฮะเอาเมื่อมันสุดแล้ว เอาเมื่อให้ตำกินเหนียงเนาะ ไปดึงกันน้องตุ๊กไปเลย อู้เด็ได้ละ เอาเมื่อตำเหนียงกินเนาะ ไป
ไหนมันสิสุดแล้วเนาะ
ก่อนนี้ คือสิบ่มีมันสุดแล้ว เมื่อกี้พากันเห็นหลุดแล้วก็พากัน เอามาให้อีกเนาะบัดนี้
โอ้โห
พูดก่อนน้ำไม้แต่เบิ่งช่วงคือสิบ่มี
มันมีอยู่แล้ว
ไปอาจจะใบหอดนะเนี่ย
ไปไม่ได้เลย
ลองหาเบิ่งผักหนอกแถวนี้เนาะ อันเอเคยมาเก็บอยู่มีอยู่ลองเบิ่งค่ะ มีทางลงบ่
มันหกโหดมันจะยังไง
ไผมี
โอ้ยมันหกเรื่องคนหา
ไปลงแอมลงมาหาเก็บผักหนอกเมื่อกินอาจจะมีผักหนอกก็ได้
มาตามหลัง
โอ้
ระวังเด้อไปลงจ้ะ
เนาะตอนนี้ก็พากันหาหน่อไม้แล้วแล้วแต่น้องอ้อมก็จะเอา อันตีให้น้องๆเพิ่นเนาะน้องอ้ำกับน้องอ้อมก็จะหายเพิ่นอยู่เนาะค่ะมาถ่ายคลิปนำเนาะค่ะส่วนแล้วน้องอ้ำบ่อยากถ่ายคลิปนำน้องอ้อมช่วงนี้ค่ะรู้สึกว่าบ่อยากถ่ายคลิปนำน้องอ้อมแต่น้องอ้อมจะเอา ให้น้องตุ๊กน้องติ๊กผู้ละห้าสิบพันเนาะเนื่องจากผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้แต่หึงๆแล้วแต่น้องอ้อมก็บ่มีเวลาพาน้องตุ๊กน้องติ๊กมาหากินแล้วก็ ก็บ่มีเวลาค่ะไปหาเพิ่นนำแน่เนาะก็ได้หาเพิ่นจำนี้แล้วก็ได้จะหาน้องอ้ำพร้อมเนาะนี่ ก็จะมอบให้น้องตุ๊กกับน้องติ๊กเลยอะ
ใจเลยเด้อ
โอ้ยอาปันให้น้องอันนั้นนำแล้วน้องอ้อมก็จะให้น้องอ้ำนำเนาะนี่ สำคัญละนี่ฮะ สิบห้าพันเนาะค่ะมาถ่ายคลิปน้องอ้อมน้องอ้อมก็ให้ตลอดดอกคันว่าเวลามาถ่ายคลิปน้ำน้องอ้อมเนาะก็ให้เพิ่นจนบางที่ก็เถื่อแต่ละเถื่อเนาะเพิ่นมาถ่ายคลิปน้ำน้องอ้อมน้องอ้อมก็เติมบัตรให้เพิ่นเนาะ สองมือสิบพันเติมบัตรพ่อแม่ปลาลุงเอ้ยเดือนหนึ่งนะเบิดเท่าไรแสนบ่เลยเติมบัตรให้ผู้นี้นะของคุณแม่น้ำแน่อาน้องอ้ำ โอ้ยกะขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเลยน้องตุ๊กน้องติ๊กอ่ะ
คนเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีที่ฝาก
เอาเอาเอาวันนี้ เอาเอาเลย โบโบนิบก็ได้ล่ะเอออ่ะ
โดยขอบคุณขอบคุณเด้อแม่ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินให้ลูกความเจ็บขายได้ความขายบ่ให้มีฝากมาซ้ำนี่คอย กับแม่น้อยเท่าบ้านเท่าเด้อจ้า
โอ้ยอ่ะน้องน้องติ๊กป่ะเนี่ย
โดยขอบคุณขอบคุณเด้อแม่ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้ลูกความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีฝากมาให้ลูกตำนี้คอยกับแม่น้อยเท่าบ้านเท่าเด้อจ้า
โอ้ยอ่ะเอามาโอ้น้องอ่ำก็ได้หลายใบกว่าหมู่เนาะพ่อแม่ป้าลูกเอ้ย น้องอ่ำได้หลายใบกว่าน้องตุ๊กน้องติ๊กได้ดิ <laughs> เอาเอาเร็วๆ อืม อ่าโอเคไปเมื่อบัดนี้น้องไม้บ่ได้เนาะน้องไม้บ่ได้ก็เอาเงินปลอบใจเอาไปเมื่อบัดนี้
ไอ้
โอ้เนาะก็บ่ได้เงินก็ได้ได้อ่าบ่ได้น้องไม้ก็เอาเงินให้พวกเพิ่นปลอบใจเนาะสำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมมาฟังคลิปน้องอ้อมเบิ่งคลิปน้องอ้อมจนจบบ่ข้ามโฆษณาก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง ให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สิ่งนั้นเด้อสาธุเนาะถ้าน้องอ้อมว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพบกันคลิปหน้าเด้อ